ท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักวันนี้ผมลูกหลานบ้านป่าโมกนะครับ จังหวัดอ่างทอง ลูกหลานพ่อ พันท้ายนรสิงห์นะครับ ผมวันนี้ก็ มากราบไหว้นะครับ ขอบคุณที่ท่านนะครับ ได้สู้ ต่อสู้ให้บ้านเมืองกับพระเจ้าตากนะครับจนให้ผมมีที่ดินยืนจนถึงทุกวันนี้นะครับ ลูกหลานผมเมียผมมีที่ดินอยู่ มีที่ยืนอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ สู้นะครับ จนแผ่นดินไทยเป็นเอกราชนะครับ กับพระเจ้าตากสินนะครับ ผม ถ้าไม่มีท่านพวกเราก็คงไม่มีแผ่นดินไทยที่จะได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระเจ้าตากด้วยนะครับอ่าแล้วก็ พยานชัยดาบหักด้วยครับ เนื้อที่นะครับ รอบบริเวณนี้นะครับ เมื่อก่อนอ่ะเป็นของท่านพญาพิชัยดาบหักนะครับ ก็เป็นเนื้อที่ ของท่านอ่ะสามร้อยกว่าไร่นะครับ ก็คือก็ไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนอะไรนะครับ ก็เหมือนเป็นพื้นที่ส่วนส่วนบุคคลนะครับ พอท่าน ตายตามพระเจ้าตากไปก็ชาวบ้านก็เริ่มมาถากถางนะครับ ก็เริ่มมาอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเขากำลังทำโมเดลนะครับ สกายวอล์กไม่ใช่โมเดลเดี๋ยวเขาจะทำสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าประมาณเก้าร้อยวัน เดี๋ยวมาดูมันจะสวยแบบนี้เลย น่ามาเที่ยวครับ มาดูได้ ตอนนี้กำลังทำอยู่ นี่ โอเคไป นี่ไม่ใช่ดาบนะครับ เป็นกระบอกดับเพลิงนะครับ สมัยโบราณ อันนี้โอ้ยเอานี้จุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ดูดขึ้น แล้วก็ฉีดอย่างนี้ โหคลาสสิกมาก ถ้าน้ำน้อย ย่อมแพ้ไฟนะครับ อย่าลืมกระบอกเท่านี้ เด็ดมากเป็นภาษาจีนด้วย นี่ เครื่องทอดเม็ดข้าวโพด เด็ดอ่ะ ดูดูดู เจ๋ง